ตัดหญ้าแล้วโดนท่อแตกขาด หรือต้นไม้แสนรักเราขาดประจำใครเป็นบ้างครับ ยิ่งต้นไม้ที่เราซื้อมาแพงๆเนี่ยน่าเสียดายมากเลยฮะบางอย่างไม่แค่ซื้อแพงหายากด้วย เราเองก็ไม่ได้อยากให้โดน แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยเกิดจากวิธีการตัดครับ วิธีการตัดที่จะป้องกันไม่ให้เราตัดโดนต้นไม้โดนท่อสปริงเกอร์ หรืออย่างอื่นที่เราไม่อยากให้โดนเนี่ย มีวิธีการยังไงไปดูกันเลยครับ ผมจะจำลองให้ดูก่อนนะเนี่ยใบพัดเรามักจะหมุนทางนี้ใช่ไหมครับ เพราะแรงเหวี่ยงเนี่ยมันจะเกิดทางนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกิดเราตัดแล้วสะดุดหญ้าหรือเผลอประมาทเนี่ย ถ้าเกิดพูดง่ายๆเวลามันสะบัดเนี่ยมันก็มักจะสะบัดไปทางนี้เนี่ยตามแรงเหวี่ยง เพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตได้เหอะเราตัดโดนเนี่ย โดยมากก็เกิดจากการสะบัด สมมติว่านี่เป็นต้นไม้ของเรานะที่เราปลูกเอาไว้หรือเป็นท่อสปริงเกอร์นะครับ วิธีการแก้นะครับก็เราเอาเครื่องตัดหญ้าเนี่ยเข้าทางนี้นะครับ เพราะอะไรครับเพราะเกิดมันสะบัดเนี่ยมันก็จะไปทางนู้น มันจะไม่โดนต้นไม้เรา แต่ถ้าเกิดว่าต้นไม้อยู่ทางนี้ แล้วเราเอาเครื่องตัดหญ้าเข้าทางนี้นะพอเกิดสะบัดขึ้นมาก็เปรี้ยง เครื่องตัดหญ้าจะหาต้นทันที แล้วสุดท้ายต้นไม้เราก็จะขาด วิธีการง่ายๆ แค่นี้เองครับ นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ก็คือ เวลาเราตัดเนี่ย นี่นะ เราก็ควรจะแหยบเดินหน้าไปก่อนนะฮะแล้วก็ถ้าหากว่า ใครเนี่ยไม่มั่นใจเนี่ยอย่าตัดถึงขนาดชิดโคนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดตัดชิดโคนเกินไปเนี่ย เราเสี่ยงโดนนะก็ตัดออกนอกไปก่อนเนี่ยออกห่างๆอย่างนี้นะ นี่นะครับออกห่างๆไปก่อนนะ แล้วงานละเอียดเราค่อยเก็บทีหลังเอานะจะใช้มือหรือใช้อะไรก็ได้ อย่าเอาตัดแบบไปแบบเฉียดชิดอย่างนี้นะมีความเสี่ยงสูงที่เราจะโดนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะว่า การตัดแบบที่ผมว่าเนี่ยตัดยังไงก็ไปดูกันเลยครับ เห็นไหมฮะกอไผ่ผมก็จะรอดปลอดภัยตามวิธีการแบบที่ให้ดูนี่แหละครับ ต้นไม้และหัวสปริงเกอร์เราก็จะปลอดภัยได้นะเกร็ดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ก็หวังว่าจะเป็นประสบการณ์ที่จะช่วยทุกคนเนี่ย สามารถตัดหญ้าแล้วไม่โดนต้นไม้หรือโดนท่อเราได้นะครับ เทคนิคเคล็ดลับง่ายๆ ในการตัดหญ้าไม่ให้โดนท่อและโดนต้นไม้ซึ่งเคล็ดลับนี้ผมก็บอกตรงว่า ก็มีคนตัดหญ้าเนี่ยที่มีประสบการณ์บอกเล่าผมมานะพอบอกเล่าผมมานี่ใช้วิธีนี้แล้วโอ้โห ถ้าไม่ประมาทนี่ไม่มีโดนครับ รอดแรงเหวี่ยงสะบัดนี่แหละตัวสำคัญเลยนะที่ทำให้เราชิวแฉลบขาดรู้ตัวอีกทีไปแล้วนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ใครดูคลิปนี้อยู่จังหวัดไหนอำเภอไหนที่ไหนก็มาแนะนำพูดคุยทักทายกันได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ